ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันหวยลาวพัฒนาออกนะคะ หลังจากที่ผลลาวพัฒนาออกสามเอลีอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แปดสามสามสามศูนย์สาม มีเลขสามตัวมีแปดมีสามมีศูนย์เอ้ยมีแปดมีเลขสองสามตัว มีแปดมีศูนย์มีสาม ชุดสามตัวสามศูนย์สาม สองตัวล่างสามสามเลขสี่ตัวสามสามศูนย์สาม เอาไปมึงน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าสำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะเป็นข้อมูลในการติดตามตอนต่อไปนะคะ อาจารย์สารคามนะคะอาจารย์สารคามเขาบอ อาจารย์สารคามเขาตะแปด อาจารย์สารคามเขาตะแปดเพราะว่า เอ่อเลขที่ออกนะคะ แปดสามสามสามศูนย์สาม เขาตะแปด แปดก็คือแปดสามทั้งสสปสปปลาว ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะทั้งสปปลาวนะคะแปดสาม ต่อไป ต่อไปตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามไปแล้ว อาจารย์สมยศอาจารย์สมยศเก้ากับสี่ บ่มีเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเก้าเก้าสี่สี่บ่มี ผ่านนะคะ นี่คือหนึ่งสำนักผ่านไป ปูซุ่มเงียบ ศูนย์หนึ่ง บ่มีศูนย์สามนะคะ ศูนย์หนึ่งบ่มีศูนย์สาม มือของพ่อพมดู ของพ่อพมของพ่อพม ของพ่อพมเกือบนะคะ หนึ่งสาม แต่ว่ามาเข้าตัวระว่างกับท่านผู้ชมค่ะ เข้าตัวระว่าง ผล แปดสาม สามสามศูนย์สาม ระว่างสามมาศูนย์สาม มาสามศูนย์สามแล้วก็สามสามลางมีแต่สามอย่างเดียว ไผหลุดสามใบคือได้กินเนาะๆเลย ต่อไป ปูซุ่มเงียบก็ผ่านไปแล้ว ของเจนาง ของเจนางกับแปด เข้าไปที่แปดสามทั้งสปปลาว สปปลาวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มีแต่ศูนย์สี่บ่มีศูนย์สามค่ะท่านผู้ชมค่ะเสียดาย มีแต่ศูนย์สี่บ่มีศูนย์สาม อ่าต่อไป เอา อาจารย์ขอนแก่นเขา เอฟ ซี ขอนแก่นเขาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ขอนแก่นเข้านะคะศูนย์มาที่ศูนย์สาม นั่น เอฟ ซี ขอนแก่นเขานี่ค่ะ เอฟ ซี ขอนแก่นเขาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ขอนแก่นเข้านะคะ สามศูนย์สาม เอฟ ซี ขอนแก่นเขานะคะโปรดทราบโปรดทราบ เอฟ ซี ขอนแก่นเขา อ่ะต่อไป ลาวพัฒนาชุด ของ ชุดวัดใจกับท่านผู้ชมค่ะ ชุดวัดใจ บ่มีเห็นแม้แต่ตัวเดียว ชุดวัดใจบ่มีเห็นแม้แต่ตัวเดียวเลขที่ออกแปดสาม สาม สามศูนย์สามนะคะ สามศูนย์สามข้างล่างสามสามนะคะ ต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์มารวย อาจารย์มารวยกับบ่เข่า บ่เข่าท่านผู้ชมขาสี่แปด บ่เข่า สายด่วนกับบ่เข่าคือกัน สายด่วนกับบ่เข่า เหลือของ เหลือของ เหลือของไผบาดนี้ เดี๋ยวด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเหลือของอาจารย์ ปูศูนย์เจ็ดเดี๋ยวเราดูก่อน ปูศูนย์เจ็ดเป็นตัวใดเดี๋ยวนะคะ ดูปูศูนย์เจ็ดก่อนนะคะ ปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ดเดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวค่ะ ปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ดเข่าตัวตัวรูดตัววิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปูศูนย์เจ็ดเข่าตัวรูดตัววิ่ง ให้รูดหนึ่งกับสามมาสามนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่บ่เข้าบ่มีเบิ่นเนาะค่ะเนาะ บ่มีเบิ่น เบิ่นให้แต่ซีซีกับหาหา ให้แต่ซีซีกับหาหา อาจารย์สมยศอาจารย์สมยศเขาบ่ เมื่ออาจารย์สมยศแป๊บหนึ่ง อาจารย์สมยศอาจารย์สมยศก็บ่เข้า อาจารย์สมยศก็บ่เข้า สรุปแล้วมีเข้าสำนักเดียวคือของ เอฟ ซี ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ เข้าสำนักเดียวคือ เอฟ ซี ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ขอนแก่นเข้าไป เดี๋ยวมาก่อน อาจารย์สมยศก็บ่เข้า อาจารย์สมยศบ่เข้า เอฟ ซี ขอนแก่นเข้า นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะมีสำนักเดียวเข้า คือ เอฟ ซี ขอนแก่น อ่ะให้ท่านผู้ชมในเมืองจะจะนี่ค่ะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวแอดตามให้นะคะเดี๋ยวแอดตามให้แล้วบอกว่าเป็นชุดแก้มือแมนอีหลี ชุดแก้มือนะคะวิ่งรูดที่ศูนย์กับเก้า วิ่งรูดที่ศูนย์กับเก้า ปรากฏว่าสามแปดสามเก้าเอ้าสามแปดก็ไปเข้า เอ่อล่างสปปลาว นี่ แปดสามสปปลาวสปปลาวกาฬสินธุ์อุบลนี่ค่ะ แล้วก็มาสามศูนย์ศูนย์สาม เขาบนนะคะ เอา สรุปแล้วคือ อาจารย์ เอฟ ซี ขอนแก่นเข่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี ขอนแก่นเข่า เจนางเข่าถึงแต่สปปลาวคือกันแปดสาม นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจนางกับเขาล่างสปปลาว แปดสาม แค่นั้น เอาท่านผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะผู้ใดถือแอดก็ดีใจนำผู้ใดบ่ถือสู้ต่อค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ